เอานะอาย เป็นไปได้
แคมโคก
ลองมันจะเป็นสีเหลือง
กิโลละ 3
แต่มันหวาน ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้าอุ้ม คือมันอะ
ฮะ
ที่ว่าเล่นมุกผมเลย
มาตามใจเองว่าทำไมไม่เอาเนมามาด้วยอะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะทุกคน
คนใดที่มีหลายหน้า
คุณยายบ่เซาทูพีซบ่ วันพีซว่าซั่น
วันพีซเลย
วันพีซก็เสื้อชุดเดียวลงไป ถ้าทูพีซก็เสื้อในแล้วก็กางเกงใน
<laughs>
บ่ได้เพิ่งแล้ว แต่ก่อนมันเป็นร้านอาหารอยู่นี่ เป็นร้านหมึกช็อตร้านแรกของนครพนมเลยนี่ มาแล้ว ข้าวผัดจานเล็กบะ
จานเล็กจานใหญ่ ไอ้จาน
ยำวุ้นเส้น
เจ็ด เวลาจะบ่วงเรื่อยนี่จะจับ เอาบ่วงนี่ซะก่อนเนาะ
ใส่พลาสติกหมดเลยเนาะ แม่บ่ได้ใส่แบบจานกระเบื้อง
แครอททิ้ง มาแล้วเฟรนช์ฟราย แบ่งใส่กันสองจาน กินนะบ่
ปวดท้อง เข้าห้องน้ำ
น้ำเสีย
แข็งให้ด้วย บ่ อย่าใส่ เฮ้ย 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 เว้าให้กันสิ
คนกำลังทยอยมาเนาะ เที่ยงเนาะ
3 โมงแล้ว บ่มีเนาะโอ้โหเราบ่กิน
บอกเธอพี่โผมาก็บ่ได้มานี่ ไปพุ่นนะ อยากเฝ้าเฮือนบ่มีไผอยู่เฮือน
เฝ้าเฮือนไปสั่งโทรก็บ่รับจักหนีไปไส มันมีพิรุธนี่บ่มี
แม่มันเนี่ยเนาะ
เออเพิ่นจะย่างมาบอกไว้ไปเด้อ บ่ทันเว้าหยังเหี้ยแล้ว
มันเป็นสไตล์เรา มา
ขอบคุณครับ โอ้โห น่าอร่อย
หอยนางรม เอาอีกหนูเป็นผู้ใหญ่เลยยัง
เอาบ่ค่ะถามไปเด้อ
สระใหญ่ไหม เป็นสระใหญ่ปะ
มา แกะกุ้งกินนะ
กินแม่ทิว
มีฟิลกุ้ง อยากมีคนแกะกุ้ง
เลย
กินยัง
น่ะกินข้าว
กินนะ
หัวเยิ้มเยิ้ม
คือเปียกไหมวะ
อยากให้เอาแกะกุ้ง
เอวากินข้าวลูก
เดี๋ยวเราไปเล่นสระใหญ่ไหม มันมีตรงตื้นอยู่ของเด็ก
สอบมันติดกับโต๊ะไหมเฮ็ดซะได้
จับจับ จูเนียร์เสียยังบ่มีทิชชู่ให้ซื้อเอา
มันอาย ยังติดตาหอยเลย
อย่างมันบนมันใหญ่แฮงเนาะมันน่ากลัวเนาะบนเนาะ
มันเหลื่อมนำนะ
ฟันละเบอ สดอยู่
เหม็นโตเลยนะหักเรา
เออน่า
มึงแพ้กุ้งแล้วแหละมึง
เหม็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเราเหม็นยัง
เออ
มันอิ่ม
ฮอตเป็นเลยนะฮอตเด้ง
บ้านแล้ว
กินบ่อึดเขาก็บ่เก็บมาเนาะ
กินเลยว่าน่ะเป็นไฟว่าน่ะ เอาไหมข้าวผัด หนุกมาเลยนะ
ทำไมไม่ชวนเลยว่ะ
พอนี่
ห่อนอยู่บ่ทีน้ำ
อยู่แต่เอิกอยู่แต่ เอวนี่
สระผู้ใหญ่เหรอ
น้ำเย็นอยู่บ่ที
เย็นเย็นเย็น
เล่นอะไร ตูดเอง
สไลเดอร์ก็ฮ้อน เย็นยางจัดน้ำเย็นสไลเดอร์ร้อน
มื้อนี้เพิ่นต้องเล่นจนฮอด5 โมงแลง
โอ้พระเจ้าลำเลียงอาหารแต่หุ่นลาโทษค่ะ ไปกิโล
เมี่ยมกุ้ง
ลีกเอานะคะได้ละ
มันแกตัวบ่อีมือหันอีทิวกินเบิด
พี่ทิวบอกแซ่บแฮงมันกินหมด
คอยถือเด้อ
อุ้มขอถ้วยหน่อย หมดแล้วบ่เหลือข้าวผัดบ่ กับหยัง จะสั่งหลายค่ะ กินเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่แมคโครนะคะ แตงโมทอร์ปิโดบอก สัญญาทอร์ปิโดเหลืองนะ
ลองมันจะเป็นสีเหลือง
กิโลละ 35 ถูกหนึ่งก็ประมาณ70โลนัท
แต่มันหวานไหม ฮอตโลปะ
โอ้กว่า
กลายเป็นปะ
อันนี้ต้องเขาบอกว่าซื้อแตงโมให้ซื้อจุดตรงนี้เล็ก
กุ้งสุกสุกสุกที่เป็นจังได
สีต้องบ่แม่นสีส้ม
สีเป็นสีใสๆ
สีเป็นสีแบบ
ประมาณนี้ไหม
ประมาณ
ประมาณนี้เลยปะ
สีมันสิบ่ออกส้มเลยค่ะกุ้งสด ประมาณ บอกข้างใต้ควันออกมาเลยมันทางเทิงมันคืออากาศ
นี่ต้องถามเราได้
ๆนี่มันใสๆนี่
กุ้งแห้งอยู่ข้างนอกนะแห้งจะเป็นสีส้ม ปานกุ้งสุกเอา ไม่เคยปะไว้ข้างนอก3 มื้อเลย ปานกุ้งสุกแต่ไม่ได้สุกเอ้า เสียไปเห็นอย่างกิน
เห็ดก้อย
ดีแต่บ่เห็นกุ้งเต้นเออเนี่ยบางที
อ๋อ
ไม่อยาก
เอาแล้ว
ที่หลังช่องชำระเงินที่ 16 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจอคนดังเจอคนดัง
เดี๋ยวไปหาคนดัง คนไหน เดี๋ยวไปทักแล้วนะ
ใสๆ เขาเหมาะกับนี่โบเอาของไผ่มา เห็นยัง
เกี่ยวบ่เกี่ยว
เห็นยัง
อยู่
เห็นยังมึงกินดิ
อยู่รถก็จะเอามา
เขาไปสื่อเหรอ
แม่
รอบใหม่เหรอ
ก็จะบอกให้จะซื้อนี่ไงซื้อได้
เดือน 4 20 เดือน 4เดือนจากหมื่น คอยเป็นคนหนึ่งที่กินไข่อะไรมันดูค่อยที่ไม่ดีเลย ข้าวมัด แต่ว่านะ ก็สมัครมันไม่เคยเปิดมา
ใคร
ถ้าอยากกินให้มันแซ่บก็ต้องซื้อของยาก นี่คนที่ได้มาก
เอานะอาย เป็นไปได้ไกล ซื้อมาม่ารส
ซื้อมาม่า บีบเพิ่นนะ
เอาไปเป็นลังเลย
อยากได้แบบว่าเป็นซอง พุ่นน่ะ มันบ่มี
นี่ดี เจ้าเคยกินรส
อุ้ย เซาแซ่บหรอ
เอ้า คนเฮาเนาะ นี่ซองนี่แหละ forever
Forever ไป ไปเยอะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ หมดไป 2,000 บาท ซื้อน้ำ เพราะว่าน้ำนี่ซื้อวันหนึ่งเป็นเยอะมาก
ใช่ อันนี้ดิ
ถ้าเขาไปโหลดข้างในพุ้นละ ขึ้นไปอีกเทื่อนึง นี่ 1,800 1,900 เนาะ
1,890
แต่ว่าน้องสาวยังไม่มานะคะ มีพาสปอร์ตรถตั้งนานแล้วยังไม่ได้ถึงลาวเลย ใกล้แล้วแหละ ตอนนี้อยู่นครพนมแล้ว ลาครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของ KPP ด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีก สวัสดีครับ